จักสิมีเบอร์อ้ายไว้หยัง เมื่อข้างๆ มันมีแต่หมอนกอด ยามคึดฮอด ก็ได้กอดแต่น้ำตา จักสิมีรูปอ้ายไว้หยัง เมื่อข้างๆ มันมีแต่การท่า คือจั่งฟ้าถืกบัง แนมบ่เห็นดาว เซาไว้หยังน้อห้องนี้ มีไว้หยังน้อตู้เตียง คันอ้ายบ่มาเคียง หมอนตู้เตียงก็หมดความหมาย คันบ่มีเงาอ้ายใจมันท้อ น้องคงย่างก้าวต่อไปบ่ได้ บ่มีพี่ข้างกายในวันนี้ ทุ่มเทฮักให้อ้ายบ่เคยท้อ อ้ายคงบ่หัวซา เห็นความดี ยังก็เดินจากนี้ ไปกอดเขา ทิ้งเฮา กินน้ำตา ส่ำฟ้าบ่มีดาว เซาไว้หยังน้อห้องนี้ มีไว้หยังน้อตู้เตียง คันอ้ายบ่มาเคียง หมอนตู้เตียงก็หมดความหมาย คันบ่มีเงาอ้ายใจมันท้อ น้องคงย่างก้าวต่อไปบ่ได้ บ่มีพี่ข้างกายในวันนี้ ทุ่มเทฮักให้อ้ายบ่เคยท้อ อ้ายคงบ่หัวซา เห็นความดี ยังก็เดินจากนี้ ไปกอดเขา ทิ้งเฮา กินน้ำตา คันบ่มีเงาอ้าย ใจมันท้อ น้องคงย่างก้าวต่อไปบ่ได้ บ่มีพี่ข้างกายในวันนี้ ทุ่มเทฮักให้อ้ายบ่เคยท้อ อ้ายคงบ่หัวซา เห็นความดี ยังก็เดินจากนี้ ไปกอดเขา ทิ้งเฮา กินน้ำตา ส่ำฟ้าบ่มีดาว ทิ้งเฮากินน้ำตา ส่ำฟ้าบ่มีดาว